มานอนกันเลยเฮาก็เลยว่าเอื้อยเอื้อยค่อยเบิ่งเด้อยามคืนอีแม่สิไปเที่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเฮาว่าจั่งซี้นะ
อืม
อันพี่สาวกับเอื้อยคนนั้นก็ว่าโอ๊ยเป็นไปบ่ได้ดอกมึงก็เว้าเกินไปละค่อยเบิ่งบ่เชื่อเอาล่ะพี่น้องมาเลยมือนี่บุ้งลิงงูเงี้ยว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 เว้าเร็วเร็วเด้อพี่น้องเว้าแบบเว้าเร็วใครอีหลีจนแบบข่อยน่ะคิดว่าข่อยเหนื่อยแทนน่ะภาษาที่เราเว้าน่ะบุ้งลิงงูเงี้ยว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 งูสิน่ะยายยายแมว
อาเว้า
แล้วเวลาเว้าน่ะปากแล้วสิห่อของสิ งงงงงงสินะคือปากแล้วสิห่อเขาหากันนะพี่น้อง
ปากตุ้มปากห่อ
เออแต่ว่าแม่ข่อยบอกว่าอย่าไปค่ะมันเมื่อยเนี่ยบ่ต้องไปดอก
อา
แล้วว่าบ่ไปบ่ได้ดอกพี่น้องกูหลายได้หลาย
อืม
มื้อนี้จานบินมาสามคันสี่คันแล้วว่าน่ะ
อา
อันจานบินมาสามคันสี่คันพุ่นน่ะจอดอยู่อันเดินในคูซาน่ะคูซาเป็นลานกว้างน่ะ
อา ๆ ๆ
คูซาตามตามตามของหน้าบ้านเมียน่ะมันจะเป็นลานกว้างเนาะ
อา
ไปเบิ่งที่ล่ะจอดเบิ่งสามคันสี่คันป้าตีสามพี่น้องผู้ใดสิไปสิไปเบิ่งข่อยก็ขนลุกข่อยก็
แล้ว
เออ
แล้วเห็น เราบ่เห็นเนาะ
ข่อยก็ร้อนเพราะข่อยข่อยก็อันนี้เนาะบัดนี้สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องมื้อนี้มามาเอาบรรยากาศไอ้ป่าอ้อยแล้วก็ไร่นาเนาะเขาเจ้ากำลังตัดอ้อยผู้พี่น้องอยู่ข้างๆพุ่นนะพอดีมาเยี่ยมยายแมวเนาะทีนี้ก็มานั่งเว้ากันมันคิดถึงพี่น้อง อันพี่น้องเชื่อเรื่องเอ่อมนุษย์ต่างดาวบ่พี่น้องเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวบ่ยายแมวจะเชื่อบ่มนุษย์ต่างดาว
ข้อยเห็นแต่เขาเว้ามา
เจะเห็นแต่เขาเว้ามา
ข้อยบ่ทันเห็น
ข่อยนี่พี่น้องข่อยนี่เป็นคนเชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่งเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เห็นน่ะพี่น้อง อันแล้วบัดนี้สิย้อนหลังไปเมื่อเอ่อสองปีที่แล้วเนาะที่แม่ของแม่ยายแม่ของยายหน่อยนี่เสียนะพี่น้องเนาะแล้วแม่อีแม่น่ะเราจากไปด้วยวัยเก้าสิบเอ็ดปีเนาะแต่เพิ่นว่าอายุจริงเพิ่นก็ประมาณเก้าสิบสี่นั่นล่ะ
อืม
แล้วทีนี้ก่อนเราจะเสียน่ะยายแมวเราป่วยเราป่วย อันคือว่าปอดเราน่ะ ขาวหมดเลยเด้พี่น้องขาวหมดแต่ว่าอันคนอื่นก็จะมองว่าเป็นโรคชราแหละแต่ว่าไม่ใหญ่หน่อยนะเบิ่งเบิ่งแม่มันตลอดก็สิฮู้ดีว่าเอ่อถ้าเพิ่นบ่เป็นโรคนี่เพิ่นก็สิบ่ไปง่ายๆเพิ่นอาจจะอยู่ฮอดร้อยปีก็ได้เนาะคือว่าปอดขาวน่ะเอ่อเกิดจากสาเหตุหยังว่าที่เกิดจาก
อืม
อันไม่ใหญ่หน่อยสันนิษฐานว่าเราน่ะอีแม่น่ะเรามักนอนผิงไฟน่ะยายแมว
อืม
พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บหรือหรือไม่เฉพาะหน้าฝนเนี่ยถ้าบ่ได้ฝนตกติดต่อกันแล้วอากาศมันเย็นๆแน่เราบ่ห่มผ้าเด้ยายแมวเราจิเราจิไปนอนผิงไฟทันทีคือไม่แย่เนี่ยต้องหาฟืนมาตุนตุนตุนไว้ เพื่อดังไฟแล้วก็เราจะพี่น้องนึกภาพด้วยเตียงนะเตียงไม้ไผ่น่ะ
แม่น ผู้เฒ่าแต่ก่อนเพิ่นมักผิงไฟเนาะ
เออ เตียงไม้ไผ่เตียงแคร่น่ะพี่น้องนั่นแหละเราสินอนแล้วก็เฮาก็เอาไฟน่ะสุมไว้ข้างล่างแล้วบัดนี้ควันน่ะมันก็จะอูดขึ้นเนาะควันมันอูดขึ้นไอ้อันคนก็จะนอนอยู่ทั้งเตียงแล้วก็จะสูดเอาควันน่ะยายแมว
อา
วันแล้ววันเล่าวันแล้วปีเล่ามันเป็นอยู่จั่งซั่นหลายปีหลายหลายปีดีดักแหละพี่น้องตั้งแต่เพิ่นเริ่มแก่มาเพิ่นก็จะนอนผิงไฟจังซั่นเลยนะอันไม่ยันน่ะก็ย้ำขึ้นตีหนึ่งตีสองก็จะลุกมาจุไฟให้เพิ่นสินะพี่น้อง
อืม
เพราะว่า อันย่านเราหนาวนะยายแมวเออแล้วเราเป็นคนบ่มักห่มผ้าเรามักฝิงแต่ไฟจังซี่นะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
แล้วก็ด้วยจากสาเหตุนี่หรือเปล่าก็บ่รู้ว่าเฮ็ดให้เพิ่นเนี่ย ปอดเพิ่นเนี่ยขาวคือว่าตอนพาเราไปหาหมอน่ะคือเราบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วยเด้แต่แม่ยายน่ะสังเกตว่าเราน่ะนอนนอนผิดปกติน่ะพี่น้องนอนแล้วนอนอีกนอนแบบบ่อยากสิตื่นกินข้าวน่ะก็เลยปลุกเพิ่นปลุกเพิ่นแม่กินข้าวบ่ปลุกกินแล้วก็กินกินแล้วแล้วก็นอนก็เอ๊ะสิเป็นด้วยวัยชราหรือหยังกับลูกก็เลยพาเราไปหาหมอเราบ่อยากไปดอกเราก็บอกว่ากูบ่ได้เป็นหยังบ่ต้องพาไปดอกละว่าน่ะแต่เฮาน่ะเฮาก็ย้านแม่เป็นแบบนี้เฮาก็เลยพาไปเนาะพอไปบัดนี้หมอก็ไปตรวจชีพจรชีพจรเราเต้นแฮงน่ะ
อืม อืม
เออเราเต้นแฮงแบบทั้งๆที่เราบ่เป็นหยังเลยแต่ว่าเฮาน่ะสังเกตว่าเราอั่นเราน่ะนอนเกินเหตุสินะบัดนี้พอเอ็กซเรย์ออกมาปอดเราขาวหมดเลยน่ะบัดนี้หมอก็สันนิษฐานว่าเราอาจจะเป็นมะเร็งในส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายแล้วก็
อืม
มันอาจจะกระจายจังซี่นะแต่แม่ยายหน่อยคิดว่ามันเกิดจากควันไฟนั่นล่ะเนาะอ่าขอตัด
ผิงไฟหลาย
อืมขอตัดไปอันตอนเราป่วยหนักเลยละกันเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้พอเราเริ่มป่วยหนักบัดนี้เราก็นอนโรงพยาบาลเนาะนอนโรงพยาบาลแล้วบัดนี้ อันเฮาก็นอนเฝ้าเรานะพี่น้องเรานอนเนาะยามเว้นยามดีๆจังซี่เราก็สิเว้ากับเฮาจังซี่แหละพี่น้องเออเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้เว้าเรื่องอดีตให้เราฟังแล้วก็เว้าไปทั่วตามภาษาคนคนเฒ่าแหละแหละเนาะแล้วก็จมว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแต่พอเราหลับปุ๊บแล้วเว้าเป็นภาษาภาษาต่างประเทศน่ะพี่น้อง
อืม อา
ตอนแรกไม่แม่ตอนเราเคยนึกว่าแต่ภาษาเขมรเนาะเพราะว่าอีแม่น่ะเราเว้าเขมรได้
อืม
อันด้วยชนเผ่าของแม่ยายหน่อยก็คือชนเผ่าส่วยนะพี่น้อง
อืม
มาจากสุรินทร์เนาะ
มาจากสุรินทร์
อืมมาจากสุรินทร์นั่นล่ะแต่อีแม่เราเว้าแล้วนอนเนาะแล้วลักษณะเราเว้าน่ะร้องหยังร้องหยังหยังหยังร้องเว้าเร็วแบบคล้ายๆกับว่าข่อยน่ะคิดว่าเป็นภาษาอันยวนหรือเปล่าหรือหยังบ่ฮู้กันแต่เราเว้าเร็วแฮงน่ะบัดนี้แม่ยายหน่อยก็เลยฟังฟังเราเป็นอันตอนนั้นแม่ยายหน่อยอัดเสียงไว้อยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันมันลบมันลบอันไฟมันเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มันลบไปแล้วนะบัดนี้ฟังเราเว้าเอ๊ะบัดนี้ก็เลยปลุกปลุกเราแม่แม่แม่เราก็เฮ้อเฮ้อบัดนี้เราก็ว่าปลุกกูเฮ็ดหนังกูกำลังไปหาพี่น้องกูก็เลยเฮาก็เลยถามว่าเอ้าอีแม่เจ้าไปหาพี่น้องเจ้าอยู่ไสอู้ยพี่น้องกูมาเต็มเลยพุ่นน่ะอยู่อยู่โลกเหนือน่ะมันว่าซี่น่ะ
อืม อืม อา
เอออีแม่แล้วว่าน่ะอยู่โลกเหนือน่ะอีแม่เจ้าก็เลยถามอีแม่ว่าแม่จะเว้าไปเรื่อยๆหลายกูบ่ได้เว้าไปเรื่อยๆกูไปอีหลีพี่น้องกูอยู่อยู่ขั้วโลกเหนืออิหยังประมาณนี้น่ะอยู่มันสี่ไปทางเทิงฟ้าจังซี่น่ะอะแล้วเจ้าไปได้จั่งใดขี่จานบินไปแล้วว่าน่ะ
อืม เออ เออ
อีแม่น่ะแล้วว่าน่ะ
ติอา
เออบัดนี้แม่ใหญ่น่ะก็หัวก็คิดว่าโอ้สงสัยอั่นสงสัยเฮาน่ะคิดว่าแม่น่ะเอ่อ
อา อืม เลาสิบ่ใหญ่
ด้วยความที่ว่าเราป่วย
อืม
เราก็เลยอาจสิแบบว่าเว้าไปทั่วเฮาคิดจังซี่นะ
อืม
แต่เราบอกว่า อันนี้กูเว้าจริงๆ
เลาไปอีหลีเลาว่า
กูไปอีหลีพุ่นนะ
เออ
กูไปอีหลีบัดนี้ บัดนี้ก็เลยมาคืนต่อมาอีก บ่คืนต่อมาได้พี่น้องยามแลงน่ะยามเว้นเราก็นอนเราก็บ่ได้บัดนี้พอยามแลงยามคืนอีก ให้แต่พอเราหลับเนาะแม่ใหญ่น่ะก็จ้องจ้องเพิ่นเราสิเว้าอีกบ่ บัดนี้พี่พี่น้องเอ้ยเราเว้า เราเว้าเราเว้าเร็วเร็วลักษณะที่เว้าน่ะเว้าเร็วแล้วเวลาเวลาเว้าน่ะปากเราสิห่อเข้าหากันน่ะพี่น้อง
อา
เราสิ เป็นสิเฮ็ด
อาปาก
คือจังปากแหลมๆน้อยๆอะน่ะ
อืม
เออบัดนี้ก็แม่ใหญ่น่ะเอ๊ะหรือมันสิเป็น หรือแม่เราสิเว้ากับมนุษย์ต่างดาวอีหลี
บ่เราบ่รู้นำเลาเนาะ
เออข้อยคิดน่ะ
เลาอาจจะไปได้ของเลา
ข้อยว่าเอ้แม่หรืออีแม่เราสิเว้ากับมนุษย์ต่างดาวอีหลีเนาะ นอนฟังแล้วเว้าจนฮอดเที่ยงคืนน่ะพี่น้องจนฮอดเที่ยงคืนเลยเด้ บัดนี้ก็เลยเราปวดเหี่ยวแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พอลุกขึ้นมาเราเลยเห็นเป็นไงหน่อยแล้วเราเราหลงเว้าภาษาไอ้ภาษาที่เราเว้าอยู่น่ะมันนี่มันก็มันมันวังสินะ เขาก็ว่าอีแม่ อีแม่อีหยังนี่อีหยังนี่ เราก็โอ๊ย ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวเร็วๆแน่กำลังม่วนมันวางสินะ
เออ
เอา กำลังม่วนจังใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปอั่นบัดนี้พอเพิ่นเหี่ยวแล้วเนาะก็เลยถามเพิ่นแม่เจ้าไปไม่อีกละติ เราก็ว่าเราไปไม่อีกเอ้าเจ้าไปจังไดแม่จานบินมาหาเพิ่นว่าน่ะ มันก็ว่าจานบินมันเป็นจังไดแม่เคยเคยเห็นจานบินบ่เนี่ยแม่เราก็เบิ่งเคยเบิ่งแต่โทรทัศน์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อันเราก็ว่ามันเป็นกลมๆกลมๆใหญ่ๆจังซี่น่ะยายแมวกลมๆใหญ่ๆเขามาหากูไป เขาก็ มาส่งกูเดี๋ยวเขาก็สิมาหากูอีกเพิ่นว่าจังซี่น่ะ
อา
ข้อยก็เลยแม่อย่าไปเด้อเพราะเฮาคิดว่าคันเราไปเนี่ย
คันเลาไปแล้วย้านเลาไป
แม่นคันคิดว่าเราไปคือย่านเราไปเลยจังซี่น่ะอืม
อืม อืม อืม
บัดนี้ก็เลยว่าแม่อย่าไปเด้อคันเขามาหาอย่าไปเด้อแล้วอีแม่ก็เลยว่า เอาบ่แม่นะกูบ่ไปได้จังใด พี่น้องกูอยู่พุ่นเต็มเลย
อืม
เออกูบ่ไปอยู่นั่นน่ะม่วนม่วน อันเวลาเขามากูก็ต้องไปแม่ข่อยบ่ให้เจ้าไปมึงอย่ามาห้ามกูหลายความสุขของกูแล้วว่าจังซี่นะ
เออ
เออเฮาก็เลยว่าโอ้สงสัยอีแม่เราป่วยแฮงคล้ายๆกับแม่ใหญ่หน่อยคิดว่าเชื้ออาจจะขึ้นสมองหรือเปล่าอิหยังสินะ
อืมเราคิดด้วยวิทยาศาสตร์
แม่น โดยคิดด้วยหลักวิทยาศาสตร์ของเฮานั่นแหละเนาะเพราะว่าเฮาเฮาบ่เชื่อน่ะพี่น้อง
อืม อืม อืม
อันแล้วบัดนี้ แม่ใหญ่หน่อยก็พยายามค้นหาในโทรศัพท์นะภาษาแบบนี้มันมีภาษาอิหยังเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ปรากฏว่าภาษาต่างประเทศภาษาอินโดภาษาหยังพยายามฟังสำเนียงแล้วก็เอาเอามาเอามาแบบเอามาเทียบใส่กับภาษาที่อีแม่เว้าน่ะ
เป็นภาษามนุษย์ต่างดาวบ่เนี่ย
บ่เอามาเอามาเทียบใส่นี่มันบ่มีภาษาเด้ภาษา
ติ
ญวนภาษาเจ๊กภาษาอิหยังก็บ่แม่นน่ะพี่น้องคือเฮาพยายามฟังทุกๆภาษาเปิดเบิ่งโทรศัพท์เนาะ
อา
มันบ่แม่นก็เลยคิดในใจโอ้ หรือว่าสิเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวอีหลี
เราบ่รู้เนาะ
เออข้อยคิดนั่นข้อยคิดข้อยฟังเราก็คิด
เราบ่รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวเขาเว้าจั่งใด
แม่น คือว่าเฮานี่บ่ฮู้ว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นแบบใดเฮาบ่เคยสัมผัสบ่เคยหยังซี้นะ
อืม
แล้วบัดนี้พอยามคืนอีกคืนต่อมาอีก แล้ว อันเราฝันเด้บัดนี้เราฝันเราฝันเห็นคนนุ่งกางเกงแดงสามคนน่ะ มายืนอยู่ปลายเท้าเราอะนะเอ
อาๆ
อ วันนี้เราก็ว่า เราก็ด่าด่าแบบอันสามคนนั่นนะว่ากูบ่ไปจังได๋กูก็บ่ไปกู
อ๋อ
กูจะไปกับพี่น้องกูจังซี่นะ
อ๋อ
ก็คล้ายๆกับว่ายมทูตใน
คล้ายๆมาสิมารับเอาเลานั่นล่ะ
เออ คล้ายๆยมทูตสิมารับเอาเราสามคนน่ะ
เออ ๆ เลาเลยบ่ยอมไปนำ
เออบัดนี้ เราเราบอกว่ากูบ่ไปกูบ่ไปกูบ่ไปกูจะไปกับพี่น้องกูกูจะไปกับพี่น้องกูอย่างประมาณนี้
อืม
จนเราหูเมื่อบัดนี้เราก็ลองบอกให้ฟังว่า อันมึงเห็นคนมาบ่วันหนึ่งสามคนน่ะนะมันนะ
อืม
ก็เลยว่าบ่เห็นเด้อล่ะแม่มันยืนอยู่เตียงน่ะมีแต่โตบักใหญ่ๆมันคือบ่เห็น
เออ
ข่อยบ่เห็นก็เลยว่าจั่งซี้ มันเสื้อกับบ่นุ่งนุ่ง
เออแม่น
เออเสื้อบ่นุ่งนุ่งนุ่งแต่อัน
ผ้า
อันผ้าโจงกระเบนสีแดงสาม
โจงกระเบนแดง นั่น คือข้อยเห็นเลย
สามคน เตี่ย
ข้อยเห็นจั่งซั้นล่ะ
เจ้าเคยเห็น
ข้อยเกือบสิบ่ได้คืนเลยข้อยอะ
โอ้
อืม มายืนเฝ้าข้อยไปบ่พู้นเดะ ชวนข้อยไปน่ะ
อืมเตี่ย
ข้อยลุกขึ้นไปส่ำนี้ส่ำถังแหน่ ข้อยก็แนมมาเบิ่งหมู่ หมู่บ่ไปนำ ข้อยเลยว่าบ่ไปดอกขี้คร้านย่าง
อ๋อ
ข้อยก็เลยกลับคืน
เตี่ย
เฮ้ย แห่มารับเอาข้อยเนาะ
นั่นแหละบัดนี้แม่เราเห็นบัดนี้ แล้วก็เลยว่าบ่ไปอันจังไดก็บ่ไปบัดนี้ก็เลยว่า แม่ใหญ่น่ะก็เลยเว้าปลอบใจน่ะไสมันมามันยืนอยู่บัดนี้แม่น่ะมันยืนอยู่ปลายเตียงบ่ทัน
อืม
มันบ่ทันได้ไปเลยเพิ่นว่าน่ะ
อา
ไอ้บัดนี้ข่อยก็เลยว่ามามาสู้กันมามึงจะเอาแม่กูไปติอันคือพยายามเว้าแบบเว้าปลอบใจให้แม่ฮู้นะ
เออ เออ
ไสแม่อยู่บันไดบอกมาทำท่ากำหมัดสินะไสมันอยู่บันไดนั่นเนี่ยมันยืนอยู่เนี่ยมันยืนอยู่เนี่ยนี่พอคราวนึงเขาก็ทำท่าไปไปจะมาเอาแม่กูไปกูไม่ให้กูไปดอกไม่ให้แม่กูไปดอกเขาพยายามไล่ให้แม่เห็นนะ
อา เออ
เออแล้วบัดนี้แม่นะหายไปแล้วหายไปแล้วเพิ่นว่า
เออ
เออพอเขานึกว่าหายไปแล้ว นี่เพิ่นก็ว่า จังใดกูก็บ่ไปเด็ดขาดกับซุมนี่กูจะไปกับ
อืม กับพี่น้อง
อัน กับพี่น้องที่อาจารย์บินมาหากูแล้วบ้างสินะ
เออ
พี่น้องอันนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยบ่แม่นว่าไม่ใช่หน่อยเมฆขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่หน่อยนะตัดสินใจอยู่โดนว่าสิเว้าหรือบ่เว้าดีมันคล้ายๆกับว่า เออมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจังซี่นะก็ให้พี่น้องอ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หน่อยเออประสบมา
ประสบการณ์มา
เออประสบการณ์มาแล้วบัดนี้
ผ่านมากับชีวิตเราเลยอืม
อืมผ่านมาบางสองปีที่แล้วแหละ
อ่า ผ่านมากับชีวิตเรา กับแม่เรากับครอบครัวเรา
คันคันคิดอีกอย่างนึงก็อาจจะ หลักวิทยาศาสตร์อาจเป็นอาจจะเป็นเชื้อโรคมันกระจายขึ้นสมองเนาะเราจะเพ้อไปทั่ว แต่ว่าไม่ใช่หน่อยมารวบรวมมาแล้วมันบ่แม่นไม่ใช่หน่อยคิดว่า บ่เราบ่เพ้อดอกเราอาจจะไปอีหลีนะพี่น้องเพราะว่า บัดนี้พ่อหมออั่นพอสุดท้ายหมอก็มานะมาบอกกับแม่ใหญ่หน่อยนะว่า เออเราก็ผู้เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
เออเอาเราไปอยู่บ้านดีบ่ให้จังน้อยๆก็ให้เราได้อยู่กับญาติพี่น้องจังซี่นะ
อืม บั้นปลาย
เออบั้นปลายแม่ใหญ่หน่อยก็ ตัดสินใจเอาเรามาอยู่บ้านพี่น้องจริงๆก็คือเขาก็พยายามทุกวิถีทางว่าเออยื้อแม่ข่อยได้บ่ข่อยก็เหลือแค่แม่จังซี่นะ
อือ ๆ
เออเหลือแค่แม่คนเดียวเราก็ว่ามันมันเป็นวาระสุดท้ายของคนเฒ่าแล้วจังซี่นะก็เลยเขาก็เออทำตามเพิ่นบอกเนาะก็เลยเอาแม่น่ะมากลับบ้าน กลับบ้านแล้วแม่ใหญ่หน่อยก็เว้าเรื่องนี้ให้พี่สาวพี่สาวคนใหญ่น่ะพี่น้อง อ่าพี่สาวคนใหญ่ฟังว่านี่ตกยามคืนมาน่ะ
อืม
อีแม่สิเป็นแบบนี้เด้อก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
แล้วบัดนี้ พอ พอเรามายามแลงเราก็มานอนเป็นหมู่เฮาเนาะก็มีมีข่อยมีพี่สาวมีแม่ใหญ่พัดแม่ใหญ่นั่นน่ะ
อืม
มานอนกันเลยเฮาก็เลยว่าเอื้อยเอื้อยค่อยเบิ่งเด้อยามคืนอีแม่สิไปเที่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเฮาว่าจั่งซี้นะ
อืม
อันพี่สาวกับเอื้อยคนนั้นก็ว่าโอ๊ย เป็นไปบ่ได้ดอกมันก็เว้าเกินไปละค่อยเบิ่งบ่เชื่อ บัดนี้พี่น้องแค่สองทุ่มเวลาสองทุ่มแค่นั้นหมู่ข่อยคาแต่เว้ากับบ่ทันหลับแต่คนป่วยน่ะหลับ
อืม
อีแม่เราหลับเนาะ พอหลับปึ๊บ เอาล่ะพี่น้องมาเลยมือนี่บุ้งลิงงูเงี้ยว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 เว้าเร็วเร็วเด้อพี่น้อง เว้าแบบ เว้าเร็วใครอีหลีจนแบบ ข่อยน่ะคิดว่าข่อยเหนื่อยแทนน่ะภาษาที่เราเว้าน่ะงูเหนียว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 สิน่ะยายยายแมว
อาเว้า
แล้วเวลาเว้าน่ะปากแล้วสิห่อของสิงูเหนียวงูเหนียวงูสิน่ะคือปากแล้วสิห่อเขาหากันนะพี่น้อง
ปากตุ้มปากห่อ
เออเชื่อป่ะว่า พี่สาวกับพี่สาวสองคนน่ะ ขนลุกเลยน่ะแนมน่ะ บัดนี้กะพี่สาวก็จิปลุกเนาะก็เลยเฮาก็เลยว่าบ่ต้องบ่ต้อง
อืม
เดี๋ยวเวลานั้นเราสิตื่นเองสินะบ่ต้องปลุกให้เรานอนบ่
อืม
แล้วคืนคืนนั้นเชื่อบ่ว่า เพิ่นบ่ลุกเลยเพิ่นนอนเว้าจนว่าฮอดตีสามตีสี่น่ะ เว้าภาษานั่นกับเพิ่นน่ะภาษาอันภาษาต่างดาวที่เพิ่นว่าเพิ่นไปอันนอกโลกมาน่ะ
อืม
นั่นแหละเพิ่นเว้าอยู่จั่งซั้นแหละ
ไปเทิงๆไปสูงๆไปกับจานว่านะ
เออ ไปอันบัดนี้พออันพอเราเมื่อยบัดนี้เราเมื่อยบัดนี้ แล้วพอพอเราเฮาใส่แพมเพิร์สเนี่ยเราเราสิบ่ตื่นเนาะเราเหี่ยวเราก็เหี่ยวใส่เลยจังซี่นะแล้วบัดนี้ เอาเวลาเฮาเปลี่ยนผ้าเป็นหยังแล้วก็ พักไปหน่อยนึงแล้วก็พลิกมาแล้วก็เว้าคือเก่าจังซี่น่ะพี่น้อง
อา
จนว่าตีสามบัดนี้เราหูเมื่อก็เลยเอาน้ำให้เรากิน แล้วก็เราก็มื้อพอเราพอเรากินน้ำแล้วเมื่อยเราก็หายใจแห้งสิละหายใจแห้งน่ะก็เลยว่าแม่
อืม
ข่อยบอกว่าอย่าไปคันมันเมื่อยน่ะบ่ต้องไปดอก
อา
แล้วว่าบ่ไปบ่ได้ดอกพี่น้องกูหลายได้หลาย
อืม
มื้อนี้จานบินมาสามคันสี่คันแล้วว่าน่ะ
อา
อันจานบินมาสามคันสี่คันพุ่นน่ะจอดอยู่อันเดินในคูสาน่ะคูสาเป็นลานกว้างน่ะ
อาๆๆ
คูสาตามตามตามของหน้าบ้านเมียน่ะมันจะเป็นลานกว้างเนาะ
อา
ไปเบิ่งที่ล่ะจอดเบิ่งสามคันสี่คันป้าตีสามพี่น้องผู้ใดสิไปสิไปเบิ่งข่อยก็ขนลุกข่อยก็เออ
แล้ว แล้วเห็นเราบ่เห็นเนาะ
ข่อยก็ร้อนบ่ข่อยข่อยก็อันนี้เนาะบัดนี้พี่สาวมันก็ว่าเออ อันเดี๋ยวข่อยสิไปเที่ยวนำเด้ออันแม่จานบินให้ข่อยไปนำได้บ่ อันนี้แม่อีแม่เราก็ว่าพวกมึงไปบ่ทันได้ได้ดอกพวกมึงบ่แม่นมาจากพุ่นกูมาจากพุ่นน่ะกูไปได้คนเดียวระวังสินะ
อืม
บัดนี้ก็เลยจานบินมันเป็นจังไดแม่ แล้วก็เว้าแล้วก็เราว่าคันใหญ่ๆแล้วก็อธิบายให้พวกพี่ฟังน่ะจานใหญ่ๆคันใหญ่ๆแล้วก็ย่างไปประตูมันก็เปิดเองเป็นกระจกเข้าไปมันก็ปิดปึ๊บบัดนึงระวังสินะ
อืมอืม
บัดนี้พี่สาวแนมหน้ากันพี่สาวก็เริ่มเริ่มเชื่อในสิ่งที่แม่ใหญ่หน่อยเว้าจังซี่นะพี่น้องบัดนี้แต่ว่าพี่สาวก็ยังแซวเนาะเออ อันบอกบอกแน่เด้อว่าคันมันมาอีกบัดนี้อย่าพาอย่าชวนกันเว้าหลายเด้ออันข่อยหนวกหูข่อยบ่ได้นอน
อืม
บอกเพิ่นแหน่อันพี่สาวก็บอกอีแม่จังซี่นะ
อืม เดี๋ยวเว้ากับจารย์บินกับพี่น้องมา
เอออย่าเว้าอย่าเว้ากับพี่น้องหลายๆมันหนวกหูคนเฝ้าไข้บ่ได้นอนบัดนี้
อืม อืม อืม
นั่นล่ะแล้วบัดนี้เราเรายังคงเป็นอยู่จั่งซั้นน่ะอีแมว
อืม
สามคืนติดต่อกันสามคืนเด้พี่น้องอันมื้อนี้ก็แต่หกโมงแลงเด้มื้อนี้ก็ตีสี่ตีห้า
เว้าอ่ะ
เออเว้าเว้าเวลาเว้าเวลาเราเครียดเราก็ซี้หน้าสิยัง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 ของเราไปจังซี่นะ
อืม อ่า อืม
พี่น้องเอ้ยข่อยข่อยอัดเทปไว้อย่างดีแล้วแต่ว่ามันอัดวิดีโอไว้แต่ว่ามัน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 หายน่ะพี่น้องข่อยเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่น่ะพี่น้องมันหายน่ะก็บ่รู้ว่าเป็นญ้อนอิหยังเนาะหรือว่าเขาเขาย้ายมาบ่หมดก็บ่รู้เนาะคือมันอันสิ่งที่เฮาคันอันซั่นแม่ใหญ่อันคันคือคันภาพบ่หายวิดีโอบ่หายก็สิเอามาให้พี่น้องได้เห็นอยู่เนาะแล้วบัดนี้จากนั้นมาบ่โดนแม่แม่ก็จากไปเนาะพี่น้องเนาะแม่ก็จากไปนั่นแหละ
อืม อืม อืม
บัดนี้ก็เลยมันเป็นความไอ้ความสงสัยของแม่ใหญ่หน่อยว่าเอ๊ะจนกระทั่งทุกมื้อนี่มันสิ่งที่เห็นนี่มันพี่น้องคิดจั่งใดเออในฐานะที่พี่น้องเมื่อพี่น้องคิดจั่งใดเนาะแต่แม่ใหญ่หน่อยน่ะแม่ใหญ่หน่อยกับพวกพี่ๆที่ว่าเห็นเหตุการณ์เนาะเออคิดว่ามันมีส่วนเป็นจริงเด้พี่น้องเนาะมีส่วน
ไปไป
มันมีส่วนเนาะ
โลกกว่าทั่วโลกเนาะ
โลก โลกอีกโลกหนึ่งน่ะ
อืม
มันน่าจะมีจริงอีหลีเด้พี่น้องเนาะ
มนุษย์ต่างดาวว่าติ
แม่นมนุษย์ต่างดาวอิหยังซี้นะแม่ใหญ่หน่อยคิดโดนโดนเด้พี่น้องเจียวมาบอกฟังดีว่าที่จริงจิเว้าตั้งแต่เทปแรกเริ่มเฮ็ด YouTube เลยเด้ว่าสิมาบอกเลยเด้แต่ว่าย้านเขาเจ้าว่าอันอิหยังเกินเหตุอิหยังซี้นะ
อืม
อืมแต่ว่านี่แหละพี่น้องเนาะก็ย้ำอีกครั้งว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเนาะกะพี่น้องเชื่อบ่เชื่อกะเม่นมาในเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้กะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
อืม จ้าหวัดดีจ้ามานั่งฟังนำกันจ้า
มานั่งฟังนำกันพี่น้อง
นั่งฟังนำกันกำลังได้ฟังคือกัน